เอาล่ะ เขาอย่างเป็นทางการหวัดดีทุกคนอีกรอบนึงอย่างเป็นทางการนะคะหวัดดีค่ะ อันยอง <laughs> วันนี้เมย์ มี โปรเจกต์ การตีบวกอีกา สุดแสนน่ารักของเรานั่นเอง ที่จริงมีประมาณ ไม่รู้ว่ามีกี่อันอะ จำไม่ได้ อยากได้อีกาบวก8มากเลยอะ ตอนนี้บวก7อยู่ แต่ว่า อยากจะบวก8ไง ใครมีทริคอะไรไหมแบบทริคตีบวกอีกาอะไรไหม ไม่รู้ว่ามันจะได้ไหมแบบไม่รู้จริงๆนะว่าแบบ มันจะได้หรือเปล่า แบบว่าแค่เนี้ยว่ามีอีกาประมาณเนี้ย มันจะตีบวก8ขึ้นหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็คือ ตามนั้น ร้องไห้ <laughs> ก็ร้องไห้เลย ขึ้นบวก6ให้ได้เยอะแล้วค่อยตีบวกทีละอันขึ้น7 8โอเคจัดไป เอาล่ะ ตีบวกตอนนี้แหละให้มันแจ่มแจ่ม ตีบวกขึ้น3ก่อนเนาะให้มัน อุ้ย ต้องมานั่งตีบวกทีละอัน น่านไปแล้วหนึ่ง มันตีบวกขึ้นยากมากอ่ะ หนูแบบทำใจไม่ได้เลย โอ๊ย <laughs> อุ้ยว่ามันแตกเยอะขนาดนั้นนะแตกรัวๆเลยอะ เย่ตึ๊ดตื้อมาแล้วหนึ่ง คือแบบ หนูว่า ไอ้ตีบวกอีกานี่แบบยากกว่าเปิดสัตว์อีกอะ <laughs> หายไปนานเลย หนูอ่ะแบบว่าไปตะลอนทำบุญวันเกิดมา แต่เกิด1วันแต่ทำบุญไปแล้ว7วัน <laughs> เป็นการทำบุญวันเกิดเพราะว่าปกติเมย์ไม่ค่อยได้เข้าวัดทำบุญใช่ไหมล่ะ ก็เลยแบบนั่นวันเกิดทั้งทีช่วงนี้มีแต่เรื่องซวยๆอะไรเงี้ยก็ ไปทำบุญหน่อยอะไรหน่อย ใช่แล้วเมื่อวานเมย์ก็ไปทำบุญปล่อยปูที่บางปู เล่นใหญ่มาก แล้วธรรมกายคืออ๋อไอวัดที่มีไอ้นี่เหรอ ยานอวกาศ โอ้ยมันแตกเยอะมากแล้วรอบที่แล้วอีกาไม่แตกเยอะขนาดนี้เลย โอ้ my god พอมัน โอ้ยเราสามารถตีบวก4ทีเดียวได้เลยได้ปะ หนูว่า หนูใช้วิธีดีเลยแล้วกัน ตีบวก4เอาเลยป้าวัดใจเลยปะ วัดใจตีบวก4ทีเดียวแบบปึ้งปั้งซัมบ้าเลยปะ เอาดีรออะไรอ่ะ มือไวใจถึงพึ่งได้เฮ้ยแต่ก็ไม่ได้แย่ก็เหลือเยอะอยู่ ใช่ไหม ทีละ3ชิ้นคือยังไงหมายถึงยังไง
ก็ตีหลายอันพร้อมกันใช่ไหมแต่ว่าเราเลือกแค่สามชิ้น
อ๋อเลือก3ตี3
ตีสามชิ้น
อ๋อเวลากดทีละหลายอันใช่ไหมแล้วเลือกตี3แบบเนี้ยเหรอ3อันแล้วก็บวก5อย่างเงี้ยปะ อย่างนี้เหรอ แบบนี้ปะ <laughs> โอ้โห my god อุ๊ยอันนี้ได้
เธอตีบวกสี่หมดทุกอันแล้วเหรอ
อุ้ย <laughs> มันหายไปหมดเลยอ่ะ อีเสียกัน ตีเสียตีหมดเลยอะไรเนี่ย เหม่อเลยอ่ะ ขออนุญาตเหม่อ5 นาที อันเนี้ย บุญยังส่งมาไม่ถึงหรือเปล่า <laughs> อุตส่าห์ไปทำบุญมา บุญสงสัยบุญยังติดคิวอยู่ <laughs> บุญยังติดคิวอยู่ออเดอร์เยอะเกินน่าจะยังไม่ถึงรอบตัดยอดยังมาไม่ถึง <laughs> ใช้ โอ้โหโอ้โอ้เจ็บปวดมากเลยอะ <laughs> เวลาที่มันแตกสลายรู้สึกเจ็บปวดมาก <laughs> ยากจริงอะตีแบบตียากมากเลยอะ แบบไม่ไหวแล้วอะ ไหนม้าแดงโอ้ยอย่าเพิ่งพูดถึงม้าแดงเลยเอาบวก8ขึ้นให้ได้ก่อนเนาะ <laughs> แค่นี้ก็รู้สึกเจ็บปวดแล้วอ่ะจะให้เราม้าแดงอะไรอีกอ่ะ โอ้ สวยอ่ะ <laughs> อุ้ยอันนี้ได้เลิศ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  โอ้อันนี้ยังเลิศอยู่ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> โอ้ยได้อยู่ โอ้ แต่ดอท <laughs> มันแตกเยอะจังอ่ะ 3ใน3อันจะมีเปอร์เซ็นต์ติดอยู่1อัน มันจะเป็น3ใน1เนี่ย2ถือว่าโอเค เอื้อ มันเป็น3ใน1จริงนะเนี่ย ถ้าเราเป็น4ล่ะอ่ะ4ใน1มันก็เหมือนเดิม เฮ้ยพอตีแบบนี้แล้วรู้สึกว่าฟินกว่าตีแบบทีเดียวเยอะเลย มันแบบ อู้ อันนี้แบบ บุญเริ่มมาละ <laughs> อ้าว ชมไปเมื่อกี้ เล่นกูแหละ รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยอะรู้สึกไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ <laughs> รู้สึกแบบ วิววิววาบวิวเสียวสันหลัง <laughs> โอ้ my god โอ้ยเจ็บปวดเหลือเกิน เหมือนหัวใจแตกสลาย ไม่ไหวแล้ว โอ้เหลือแค่นี้เองเหรอ โอ้ โห ห้าทีละอัน แบบเจ็บเจ็บจุกจุก จะดึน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 ฟิวชรึง น่า อ่ะจุ่มไหมจุ่มไหม จึนดึนชรึนแอะ จ็อกเกอร์จ็อกเกอร์คือจะทักทั้งสองทางเลยเหรอ ป้าบเรียบร้อย มันแล้วมันจะขึ้นบวก8ให้ไหมเนี่ยมันเหลือแบบบวก5น้อยมากเลยนะแบบ ท้อตั้งแต่เริ่ม ออกมา <laughs> Double tap <laughs> Double tap how to double tap double tap like this พอเจ้า please give me luck <laughs> แตกแล้วนะ แตกแล้วแล้ว แล้วแล้ว มันแหละ ฟึบ โอ้ยมันรัวๆเลยอ่ะ กลัวที่ไหนอะ เออแตกไปให้หมด มัน โอ๊ยทำไมมันบอกไม่ติดเลย โอ้ยมันหลายอันแล้วนะเกมบั๊กปะเนี่ยฮัลโหลเกมบั๊กและไม่ใช่ <laughs> มัน10 <laughs> กว่าอันแล้วอะ ไม่น่าได้ขึ้นบวก8หรอก ดูดิ แค่จะบวกขึ้น5ยังยากเลย <sighs> You see I'm so unlucky. โอ้โหแค่นี้แค่บวก5นะ ยังแบบหายไปเยอะขนาดนี้อ่ะ แล้วมันจะมีโอกาสขึ้นบวก8ได้ไหมอ่ะ ของจะติดทำไงก็ติดใช่ไหม ของมันไม่ติดที่แทบตายก็ไม่ติดหรอก รู้สึกเจ็บปวดทุกครั้ง เจ็บปวดกว่าการโดนบอกเลิกก็คือการเจ็บปวดอีกาแล้วมันแตก เสพติดความเจ็บปวด มีคนชอบเสพติดความเจ็บปวด <laughs> หนึ่งสองมันเหลือไม่กี่อันหนูไม่น่าขึ้นมาบวก5เออบวกไม่น่าขึ้นบวก7ได้อะบอกเลยที่อยู่ในเนี้ยน่าจะแตกหมดไม่เกินบวก7ฮึบไว้ ฮึบไว้นะตัวฉันฮึบไว้ ไม่เกินให้ไม่เกินบวก7น่าจะแตกหมด สงบนิ่ง สงบนิ่งไว้ ยิ้มสู้เราต้องยิ้มสู้ แล้วเวลาพูดเราห้ามเราต้องยิ้มสู้ แต่เราแอบกอดฟันอยู่ ติดนะคะ ได้โปรดติดให้หน่อยนะคะ เห็นไหมการยิ้มสู้เป็นสิ่งที่ดี ไปค่ะ ยิ้มสู้ เก่งมากเลยค่ะ ยิ้มสู้ต่อไปค่ะ ไม่เป็นไรให้อภัยค่ะ ยิ้มสู้อีกค่ะ <laughs> อันสุดท้ายแล้วนะคะ ไหนนะคะ please <laughs> มีอันนี่ไหมมีแบบ ใครมียาที่มันกินแล้วบัฟลักไหม แบบปกติอะในเกมมันต้องมีแบบกินยาเพิ่มบัฟแบบเพิ่มลักอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้แบบในชีวิตจริงพอจะมีบ้างไหมแบบยาเพิ่มแบบ เพิ่มแบบ lucky อะไรเงี้ย ไปบวก6ต่อเอาให้สุดอะแตกก็แตกวะแตกก็แค่ แตกก็แค่แตกแตกแล้วก็แค่เราก็แค่เศร้า แต่ไม่เป็นไร ไปต่อไม่รอแล้วนะ ปิ้ว ป๊าบแล้วก็ไปกันต่อ ตอนนี้เราอยู่ที่บวก6 2อัน ไปกันต่อ ป๊าบ เอ้ยวันเนี้ย แม่นั่งดูโหนกระแสมาเว้ย ที่แบบมันมีอะไรนะ ใช้อะไรจิตรักษาอะไรอะ เฮ้ยแม่ไปดูมาแบบเขาแบบมีใช้คลื่นด้วย เวลาเขาจับอะไรแล้วเขาจะแบบมีคลื่นแบบเนี้ย อย่างเงี้ย หรือเราลองเอามาใช้บ้างไหม แบบ เราก็ใช้วิธีคลื่นใช้คลื่นเราที่แบบอันนี้ เนี่ย ตืด เนี่ย <laughs> ติดใจ ติดใจ เมย์ว่าถ้าเราทำหมดเนี่ยใช่ไหม <laughs> ทำหมดนี่เมย์น่าจะเป็นโพรงจมูกอักเสบก่อน <laughs> แล้วก็ทำอีกไหม ทำต่อ ถ้าไม่ติดเราเลิกแหละ อ่ะไม่ติดเราเลิกหาวิธีอื่น หาวิธี น้องไนท์เป็นน้องไนท์เป็นน้องไนท์ เชื่อมจิต ต้องเชื่อมอีกเชื่อมเข้าไปอีก แปลว่าน้องไนท์ไม่ได้ผลแปลว่าเชื่อมจิตแบบน้องไนท์ โอเคพอเลิกแยกย้ายนอน ไม่ตรงไม่ตีมันแหละ ไม่น่าขึ้นบวก8วันเลยแค่นี้เองอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคน โอกาสหน้าเรายังมี โอกาสหน้าเราคือไม่มีแล้วลบเกมเลย ตรงนี้ตอนนี้คือบูชาทุกพระแล้วอะ ทุกองค์ทุกอย่างเอาทุกอย่างมาช่วยมาพอแล้วล่ะ มันบวกยากมากเลยอะ Oh my god เอาละอันนี้เสือกติดโอ้ย เหลือแค่นี้แล้วอะ รับไม่ได้ รับไม่ได้มากๆเลยอะ ตีไปบวก7เลยแล้วกัน ฉันไม่ยอม เราเลิกตีบวกกันดีกว่าไหม ทิ้งมันไว้แค่นี้ก็พอ กล่องหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอเนี่ยเหลือแค่นี้เลยเหรอ
เนี่ยตีบวกมาเหลือแค่เนี้ย
จริงเหรอ
ทำคลื่นเมื่อกี้แล้วเจ็บ รู้สึกเหมือนคอเหนียวเลยว่ะ เหมือนจะ <laughs> ทำคลื่น <laughs> แล้วรู้สึกว่าน้ำลายเหนียวเลยอะ อ่ะแล้วอันนี้เสือกติด ยังไงฝากพี่ๆช่วยส่ง Seed ให้น้องด้วยนะคะ ตอนนี้ก็วันที่ 23 แล้ว ขอให้น้องอยู่ในอันดับที่ดีขึ้น ก็พอใจแล้ว เขาเรียกอะไรนะ รักษาอันดับไว้ก็พอแล้ว นั่นแหละ ตามที่เห็นว่า 200-300 กว่าอัน 400 อัน เหลือแค่นี้ สิไปต่อหรือว่าพ่อสำนี <laughs> พ่อสำนีสาล่ะ มันไปต่อไม่ได้แล้วอีหล่ะ
ไปเลย